โน้ตบุ๊กที่มาพร้อมกับ CPU Intel Core Ultra นะคะ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆสำหรับปี 2024 นี้นะคะ เพราะว่านอกจากประสิทธิภาพที่เร็วแรงแล้วทำงานได้หลากหลายอย่างเนี่ยยังประหยัดพลังงานมากๆเลยนะคะ แน่นอนว่าวันนี้ทางทีมงาน NBS นะคะ รวบรวมมาให้แล้วทั้งหมด 8 รุ่นด้วยกันนะคะ เผื่อว่าใครเนี่ยกำลังมองหาโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่มาใช้งานในปีนี้ จะมีรุ่นไหนกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ CPU รุ่นใหม่อย่าง Intel Core Ultra นะคะ ต้องบอกว่าเราได้ลองใช้งานกันมาหลายรุ่นพอสมควรในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ ก็จะเห็นว่ามีจุดเด่นที่น่าสนใจหลากหลายส่วนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมี AI เข้ามาอยู่ในตัว CPU รุ่นใหม่ตัวนี้นะคะ แน่นอนว่าทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้น ลดแรงการทำงานของ CPU ลงไปค่ะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงาน นอกจากประหยัดพลังงานนะคะ ทุกคนความร้อนของตัว CPU เนี่ยก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะตัว CPU ตัวนี้เนี่ยยังรองรับ Wi-Fi 7 ค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบเสถียรเสถียรนะคะ ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะไม่ได้ต่อตัวสายแลนก็ตามค่ะ แล้วก็ตัว CPU ตัวนี้เองนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับตัวกราฟิกการ์ดภายในอย่างตัว Intel Arc นะคะ แน่นอนว่าเล่นเกมออนไลน์เนี่ยสบายๆ หายห่วงอยู่แล้วนะคะสำหรับกราฟิกการ์ดภายในตัวนี้ แล้วก็ยังสามารถปรับแต่งได้หลากหลายค่ะ ไม่ใช่ใช้งานได้เพียงแค่ในโน้ตบุ๊กอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ อย่างตัว MSI Claw เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือตอนที่ได้ลองใช้งานเนี่ยประสิทธิภาพตอนที่เราใช้งานตัวเครื่องโน้ตบุ๊กค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะต่ออะแดปเตอร์หรือว่าไม่ต่ออะแดปเตอร์ก็ตามประสิทธิภาพเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมาก หรือเรียกได้ว่าแทบไม่ต่างเลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วก็ CPU ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นรหัส H นะคะทุกคน ตัวนี้เนี่ยจะแรงพอที่สามารถขับเคลื่อนตัวกราฟิกการ์ดอย่างตัว RTX 4060 หรือว่า 4070 ได้สบายๆค่ะ ถ้าใครที่อยากได้โน้ตบุ๊กแบบแรงมากๆนะคะ ก็ไประดับ H ได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้เรารวบรวมมาให้ทั้งหมด 8 รุ่นด้วยกันนะคะ จะมีรุ่นไหนบ้าง เราไปเริ่มที่รุ่นแรกกันเลยค่ะ สำหรับรุ่นแรกนี้นะคะก็จะเป็น Asus ROG Zephyrus G16 ของปี 2024 นี้นะคะ จริงๆโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งค่ะ ที่ต้องบอกว่าเน้นสายทำงานก็ได้นะคะ จริงๆ ถ้ามองรูปลักษณ์ภายนอกของเขาเนี่ยมองเผินๆเนี่ยไม่เหมือนโน้ตบุ๊กเกมมิ่งด้วยซ้ำเพราะว่ามาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ เอาง่ายๆถ้ามองแบบไกลๆเนี่ยมันมีดีไซน์ที่เรียบหรูมีความคล้ายกับ MacBook มากๆนะคะ ตัวนี้วัสดุที่ใช้เนี่ยวัสดุจะเป็นวัสดุอลูมิเนียมอย่างดีมากๆ เป็นวัสดุอลูมิเนียมชิ้นเดียวนะคะ เป็นตัว CNC นะคะ ก็เลยทำให้การออกแบบดีไซน์ฝาหลังเนี่ยดูเรียบ ดูเท่ แล้วก็ดูหรูหราในขณะเดียวกันค่ะ บริเวณด้านหลังเนี่ยก็จะมีไฟ LED ด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าทำให้ตัวเครื่องเนี่ยดูเท่มากยิ่งขึ้น ดูน่าใช้งานมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูแตกต่างกับโน้ตบุ๊กแบรนด์อื่นๆนะคะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดค่ะ คือโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊ก gaming แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะคะ มาพร้อมดีไซน์ที่สวย น้ำหนักดี พกพาไปไหนมาไหนก็ยังสามารถพกพาได้ง่ายอยู่ ไม่ได้ลำบากมากจนเกินไปค่ะ ส่วนในเรื่องของการใช้งานนะคะ ตัวนี้สิ่งที่น่าสนใจมีหลายส่วนด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเป็นโน้ตบุ๊กที่มาพร้อมกับพอร์ตการใช้งานที่ครบจัดเต็ม มีพอร์ต SD card reader มาให้เราใช้งานด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่มาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 16 นิ้ว ส่วนตัวแอมมองว่าขนาดกำลังดีมากทั้งในเรื่องของการเล่นเกม แล้วก็ในเรื่องของการทำงานค่ะ แล้วก็หน้าจอของตัวนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับความละเอียดที่สูงอยู่ที่ระดับ QHD นะคะ แล้วก็ตัวนี้ใช้จอเป็นจอ OLED ที่มีอัตรา refresh rate ที่สูงอยู่ที่ 240 Hz นะคะ แล้วก็ให้สีสันของหน้าจอที่เที่ยงตรง 100% DCI P3 ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งในด้านของการเล่นเกมเองนะคะ ก็จะให้ภาพที่มีภาพ smooth แล้วก็ลื่นไหล เพราะว่าอัตรา refresh rate เนี่ยสูงมากๆ แล้วก็ในด้านของการทำงานเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับตัวการ์ดจออย่างตัว RTX 4060 RTX 4070 ด้วยนะคะ ก็จะให้ประสิทธิภาพในด้านของการเล่นเกม การทำงานที่สามารถทำงานกราฟิกได้สบายๆค่ะ แต่ว่าในเรื่องของราคาค่ะ ฝากไว้ให้พิจารณานิดนึง ด้วยความที่เป็นโน้ตบุ๊กที่มีสเปคค่อนข้างสูง ราคาก็จะสูงตามไปด้วยค่ะสำหรับในรุ่นนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 74,990 บาทค่ะ รุ่นที่ 2 นี้นะคะก็คือ MSI Stealth 14 AI Studio นะคะ แค่ชื่อฟังได้ยินแล้วนี่ก็รู้เลยว่าเป็นโน้ตบุ๊กสายครีเอเตอร์แน่นอนนะคะ แต่ว่าเป็นโน้ตบุ๊กสายครีเอเตอร์ที่พกพาสะดวกไม่ปวดหลังนะคะ พกไปไหนมาไหนง่ายมากๆ เพราะว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่มาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 14 นิ้วค่ะทุกคน แล้วก็หนักเพียงแค่ 1.7 กิโลกรัมเท่านั้น ส่วนวัสดุของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมค่ะ พกพาไปไหนมาไหนได้ง่ายมาก ถ้าคุณจะต้องทำงานนอกสถานที่บ่อยๆ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถพิจารณาได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆค่ะ ส่วนในเรื่องของหน้าจอเองนะคะ แน่นอนว่าทำออกมาเพื่อเสิร์ฟสายครีเอเตอร์อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับจอที่มีความละเอียดสูงอยู่ที่ 2.8K ค่ะ แล้วก็มีอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะคะ มีสีสันที่เที่ยงตรงเหมาะกับสายครีเอเตอร์ค่ะ ส่วน CPU ด้านในของตัวนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับ Intel Core Ultra 7 155H นะคะ แล้วก็ควบคู่มาด้วยตัวการ์ดจออย่างตัว RTX 4060 ค่ะ สาย creator สายกราฟิกต่างๆ ทำงานได้สบายๆ แล้วก็พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกด้วย มีข้อเดียวนะคะที่อยากทิ้งไว้ให้เป็นข้อสังเกตนะคะ ก็คือตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีช่อง SD card reader มาให้ค่ะ แต่ว่าสาย creator เนี่ยอาจจะต้องใช้บ่อยสักหน่อยนะคะ ฉะนั้นแนะนำว่าถ้าซื้อตัวนี้มาใช้งาน ให้ซื้อเป็น dock เสริมมาใช้งานเพิ่มเติมค่ะ ส่วนในเรื่องของราคานะคะ รุ่นนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ 74,990 บาทค่ะ รุ่นที่ 3 นะคะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่มาพร้อมกับ Intel Core Ultra แต่ทำราคาออกมาได้ถูกแล้วก็ดีสุดๆในตลาดตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคะ รุ่นนี้คือ Lenovo IdeaPad Slim 5 นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับราคาอยู่ที่ 26,990 บาทนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ CPU อย่างตัว Intel Core Ultra ด้วย แต่ว่าไม่ใช่รหัส U นะคะ เป็นตัว CPU ตัวแรงอย่างตัวรหัส H ค่ะ อย่างตัว Intel Core Ultra 125H นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาควบคู่กันกับตัวการ์ดจอ On Board อย่าง Intel Arc 7 ค่ะ ฉะนั้นในเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานนะคะ เล่นเกมออนไลน์ได้สบายๆหายห่วงค่ะ แล้วก็ในเรื่องของสเปคอื่นๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นโน้ตบุ๊กที่มาพร้อมกับความบางเบานะคะ สมชื่อของเขาที่เป็นชื่อ Slim ยังคงพกพาไปไหนมาไหนได้ง่ายอยู่ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 1.89 กิโลนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่ 16 นิ้ว ความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ระดับ Full HD นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ราคาไม่สูงมาก แต่ว่าสเปคเนี่ยก็ครบเครื่องในแง่ของการใช้งานค่ะ ในเรื่องของแรมเองตัวนี้ก็ให้แรมมาอยู่ที่ 16 GB เป็นแบบ LPDDR5X นะคะ พร้อมการใช้งานได้สบายๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานด้านเอกสารนะคะ การตัดต่อเบาๆ หรือว่าการเล่นเกมตัวนี้ทำได้หายห่วงค่ะ แล้วก็ราคาอย่างที่บอกไปเลย ราคาของรุ่นนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 26,990 บาทค่ะ รุ่นที่ 4 นะคะก็คือ HP Spectre x360 นะคะ โน้ตบุ๊กที่จอสามารถพับได้แล้วก็รองรับการใช้งานสัมผัสนะคะ มีปากกามาให้ใช้งานควบคู่กัน ก็ยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ต้องบอกว่าหลายคนให้ความสนใจกันอยู่ในท้องตลาดนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการพับได้การสัมผัสแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับสเปคที่น่าสนใจเหมาะกับสาย creator ที่ต้องการทำงานในหลากหลายรูปแบบมากๆค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่ 14 นิ้วค่ะ ซึ่งในแง่ของการพกพาง่ายค่ะ ในแง่ของการใช้งานก็ยังมองเห็นได้อย่างชัดเจนอยู่นะคะ แล้วก็จอเองเนี่ยก็มีความละเอียดที่สูงถึง 2.8K เลยทีเดียวค่ะ ส่วนอัตรา refresh rate เนี่ยก็สูงอยู่ที่ 120 Hz นะคะ ให้สีสันที่เที่ยงตรง 100% DCI-P3 ตอบโจทย์สาย creator มาก ๆ ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของสเปคเองนะคะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด 2 สเปคด้วยกัน จะมีทั้งสเปคที่มาพร้อมกับ Intel Core Ultra 5 125H นะคะ แล้วก็อีกสเปคหนึ่งเนี่ยจะเป็น Intel Core Ultra 7 155H ค่ะ สามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะทุกคน แน่นอนว่ารุ่นนี้นะคะ ถ้าใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กที่รองรับจอสัมผัสค่ะ มีปากกามาให้ใช้งานร่วมกัน ใช้งานได้หลากหลายอิริยาบถนะคะ ตัวนี้ก็พลาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับราคาของรุ่นนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 55,990 บาทค่ะ รุ่นที่ 5 นะคะ รุ่นนี้เราเพิ่งรีวิวกันไปสดๆ ร้อนๆ อาทิตย์ที่แล้วเลยนะคะ ก็คือ Asus Zenbook DUO นะคะ Duo ในที่นี้ก็คือโน้ตบุ๊กที่มาพร้อมกับจอ 2 จอค่ะทุกคน ซึ่งจอข้างบนและก็จอข้างล่างเนี่ยมีขนาดเท่ากันเลยนะคะ แล้วก็มีความละเอียดที่สูงเท่ากันด้วยค่ะ ซึ่งสเปคหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับจอที่เป็นจอ OLED ที่สวยค่ะ สเปคหน้าจอเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ Full HD นะคะ สามารถแยกการทำงานได้อิสระต่อกันมากๆ รองรับหน้าจอสัมผัสค่ะ มีตัวบลูทูธคีย์บอร์ด แล้วก็มีตัวปากกานะคะมาให้ใช้งานร่วมกันด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตอนที่เราได้ลองใช้งานตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าถูกใจมากๆ เหมาะกับสาย multitask มากๆค่ะ ที่ต้องการเปิดหลายๆ โปรแกรมไปพร้อมๆกัน แล้วก็คนที่ใช้งานเดสก์ท็อปค่ะ ต่อจอเสริมแล้วรู้สึกว่ามันพกพาไปไหนมาไหนไม่ได้เนาะเดสก์ท็อปมันใช้งานยาก ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ต่อการใช้งานมากๆค่ะ พกพาไปไหนมาไหนได้ใช้งานได้อิสระสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ที่มาพร้อมกับ CPU รุ่นใหม่อย่าง Intel Core Ultra 7 155H นะคะ ซึ่งเราได้ลองใช้งานไปให้ดูแล้วว่า เขาสามารถทำงาน Multitask ได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ไม่ว่าเราจะต่ออะแดปเตอร์หรือว่าไม่ต่ออะแดปเตอร์ก็ตามนะคะ ตัวเครื่องก็ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากๆเลย ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับเครื่องนี้นะคะที่ใครที่มีอาชีพเหล่านี้อย่างเช่นเป็น AE ที่จะต้องนำเสนองานบ่อยๆนะคะ หรือว่าเป็น DJ นะคะ ตัวเครื่องนี้ตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับราคาของในรุ่นนี้ค่ะ ราคาของในสเปคเริ่มต้นนะคะ จะอยู่ที่ 59,990 บาทค่ะ สำหรับรุ่นต่อไปรุ่นที่ 6 นี้นะคะก็คือ Lenovo Yoga Book 9i ค่ะโน้ตบุ๊ก2 จอที่มาก่อนเขาก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ ได้เห็นกันตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่แล้วนะคะ ในปีนี้นะคะแน่นอนว่ามาพร้อมกับ CPU ตัวใหม่ค่ะ อย่างตัว Intel Core Ultra 7 155H นะคะ แล้วก็จุดเด่นของเครื่องนี้เนี่ยก็มีหลากหลายส่วนเหมาะกับสาย Multitask เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 3.3 นิ้วทั้งจอด้านบนและก็จอด้านล่างเลยนะคะ มาพร้อมกับความละเอียดของหน้าจอที่สูงถึง 2.8K ค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือการเป็นโน้ตบุ๊กตามสไตล์ของ Yoga Book นั่นเองค่ะ ที่สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลายอิริยาบถมากๆ คุณจะใช้งานในลักษณะที่เป็นเต็นท์โหมดก็ได้ หรือว่าพับเป็น 360 องศาเพื่อใช้งานเพื่อจดโน้ตก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งในรุ่นนี้นะคะต้องบอกว่าในปีนี้เนี่ยนอกจากปรับเปลี่ยน CPU เป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะ ราคาที่เปิดตัวมาในปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าถูกลงกว่าเดิมกว่าที่เปิดตัวมาในปีที่แล้วด้วยนะคะ ราคาเริ่มต้นของรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 75,990 บาทค่ะ ซึ่งถ้าใครเป็นสายที่ชอบอะไรที่ multitask นะคะทำงานได้หลากหลาย พับได้ตามสไตล์โยคะพลาดรุ่นนี้ไม่ได้เลยค่ะ สำหรับรุ่นที่ 7 นี้นะคะ แน่นอนว่าเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ Acer Swift Go 14 2024 นะคะ ถึงแม้จะมาเงียบๆ แต่ว่ามาแล้วค่ะทุกคนสำหรับ Acer นะคะ ในรุ่นนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กในกลุ่มของโน้ตบุ๊กบางเบา พกพาได้สะดวกสุดๆ เป็นคุณผู้หญิงที่ไม่อยากแบกของหนักนะคะ รุ่นนี้ตอบโจทย์สุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่าทำน้ำหนักออกมาได้ดีมาก 1.32 กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ พกไปไหนมาไหนง่ายมากๆเลย แล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้เองนะคะ นอกจากดีไซน์ที่สวยแล้วก็มาพร้อมกับสเปคที่ดี เหมาะกับการทำงานมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 14 นิ้วค่ะ แล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยก็สูงอยู่ที่ 2.2K นะคะ ที่สำคัญก็คือการมาพร้อมกับ Intel รุ่นใหม่อย่าง Intel Core Ultra 5 125H นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีตัวการ์ดจอ on board อย่างตัว Intel Arc ด้วย ในเรื่องของการทำงานหนักๆทำได้สบายหายห่วงค่ะ ในเรื่องของการเล่นเกมออนไลน์ทำได้สบายๆเช่นเดียวกัน แล้วก็พกพาสะดวกด้วยนะคะ ส่วนสเปคอื่นๆนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับแรมอยู่ที่ 16 GB เป็นแบบ LPDDR5 ค่ะ แล้วก็ SSD ความจุภายในก็ให้มาจัดเต็มอยู่ที่1 TB เหมาะกับการใช้งานในทุกๆวันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาของตัวนี้ค่ะ ก็ถือว่าทำราคาออกมาได้ดีพอสมควรค่ะ อยู่ที่ 29,990 บาทค่ะ รุ่นสุดท้ายกันบ้างค่ะ รุ่นสุดท้ายนี้นะคะก็คือ MSI Claw นะคะ จะเรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าก็ทำงานหลากหลายอย่างได้คล้ายกับโน้ตบุ๊กอยู่นะคะ ซึ่งก็เป็นเครื่องที่ตั้งอยู่ตรงหน้าแอมตรงนี้นะคะ คือเราจะปรับเขาให้อยู่ในโหมดที่เป็นโหมด gaming แบบนี้ก็ได้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย หรือว่าจะปรับให้หน้าตาของเขาเนี่ยเป็น Windows นะคะ ต่ออุปกรณ์เสริมเป็นคีย์บอร์ดเป็นจอแยกก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งสเปคของตัวนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง Gaming Handheld ที่มาพร้อมกับ CPU รุ่นใหม่ อย่าง Intel Core Ultra นั่นเอง มี 2 สเปคด้วยกันนะคะ เป็น Intel Core Ultra 5 135H ค่ะ แล้วก็เป็น Intel Core Ultra 7 นะคะ 155H นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับการ์ดจอ onboard อย่างตัว Intel Arc นะคะที่ทำให้เราสามารถเล่นเกมออนไลน์ในหลากหลายเกมได้สบายๆนะคะ แน่นอนว่าด้วยตัวสเปคของเขาเนี่ยมันอาจจะเทียบกันไม่ได้กับโน้ตบุ๊กที่มีตัวการ์ดจอแยก แต่ถ้าใครที่ติดเกมมากๆเนี่ยเราอยากเล่นเกมนอกสถานที่ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งออปชันที่ต้องบอกว่าน่าใช้งานมากๆในปีนี้ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Intel Core Ultra ด้วยค่ะ เขาจะเหนือกว่าคู่แข่งตรงที่มี SSD นะคะ อยู่ภายในตัวเครื่องมาให้เลย1 TB ค่ะ มีพอร์ต Thunderbolt 4 นะคะ ซึ่งถ้าคุณจะไปต่อจอแยก ไปต่อออปชันเสริมอย่างคีย์บอร์ดแยก ก็สามารถต่อได้แบบอิสระมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของราคาค่ะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 27,990 บาทนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากได้อุปกรณ์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็เน้นสายเล่นเกม ชอบเล่นเกมเป็นพิเศษนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้เดสก์ท็อปอย่างเดียวแล้วตอนนี้นะคะ มีตัว MSI Claw ด้วยค่ะ ก็สามารถไปเลือกดูกันได้เลย และทั้งหมดนี้นะคะก็คือทั้ง 8 รุ่นค่ะ ที่มาพร้อมกับ CPU รุ่นใหม่อย่าง Intel Core Ultra ที่แอมนำมาแนะนำให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นแค่quarter แรกของปี 2024 เท่านั้นนะคะ แน่นอนว่าในปีนี้เนี่ยต้องได้เห็นกันอีกหลากหลายรุ่นแน่นอนสำหรับ CPU รุ่นใหม่อย่างตัว Intel Core Ultra ติดตามชมกันไว้ให้ดีเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะรวบรวมมาแนะนำเพื่อนๆกันอีกครั้งในหลังจากนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้ายังไงนะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นที่แอมนำมาแนะนำให้ฟังในวันนี้ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นั่นเอง ยังไงเดี๋ยววันนี้แอมคงจะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้channel ของเราด้วย สวัสดีค่ะ